กระดาษทุกอย่างเพียงแต่การยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนั้นเรากรอกข้อมูลบนระบบแต่แบบที่เป็นกระดาษเราต้องกรอกด้วยมือได้ใช้ปากกาเขียนบนกระดาษแบบฟอร์มถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะต่อไปเลยค่ะน้องนะคะเมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะเราก็เลือกคำนวณการยื่นแบบสำหรับคำนวณการยื่นแบบผ่านไปเลยค่ะนะคะอันจุดนี้นะคะระบบจะบอกขึ้นมาถ้าหากเรากรอกตัวเลขไม่ถูกต้องครบถ้วนบางครั้งนะคะระบบรายงานภาษีซื้อภาษีขายเราจะมีจุดสตางค์ถูกไหมคะบางครั้งจุดสตางค์พอคำนวณมาแล้ว 7% เนี่ยจะไม่เท่ากับในการคำนวณถูกไหมคะบางทีก็ปัดเศษปัดขึ้นปัดลงก็สุดแล้วแต่ใบกำกับภาษีซื้อหรือภาษีขายที่เราออกไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นระบบก็เช่นเดียวกันเพราะเราเอาจากข้อมูลจากรายงานภาษีซื้อภาษีขายที่เราจัดทำมากรอกข้อมูลในระบบบนเว็บไซต์ก็คือยอดซื้อยอดขายแต่ถ้าหากว่าระบบมันตรวจสอบดูแล้วของคุณเนี่ยคำนวณออกมาอาจจะมีภาษีซื้อหรือภาษีขายไม่ถูกต้องตามการประมวลผลเนี่ยระบบก็จะฟ้องขึ้นมาจะแจ้งให้เราทราบเปรียบเสมือนเราทำไปด้วยเป็นไงคะเราคุยไปกับระบบด้วยว่าเนี่ยคุณกรอกข้อมูลนี้นะในช่องรายการของภาษีซื้อของคุณไม่เท่ากับ 7% แต่เราเป็นไงยอมรับได้ไหมถ้าเรายอมรับได้ตรงกับรายงานภาษีซื้อภาษีขายของเราเราก็ตอบตกลงในการที่จะคำนวณภาษีต่อไป แต่ถ้าหากเราไม่ยอมรับเป็นไงคะเราก็สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตอบยอมรับหรือคำนวณภาษีหรือยืนยันการยื่นแบบนั้นเป็นไงคะเราตรวจสอบข้อมูลตามรายงานภาษีซื้อภาษีขายอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปเลือกคำนวณภาษีหรือยืนยันการยื่นแบบ นะคะเพื่อความถูกต้องแต่ทุกอย่างนะคะถ้าผิดพลาดแล้วมีการแก้ไขได้แม้กระทั่งยื่นแบบไม่มีปัญหาอุปสรรคเราก็สามารถใช้คำร้องขอขยายได้เพื่อต้องการยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มเห็นไหมคะผ่านไปเลยค่ะน้อง นะคะเมื่อเราตอบค่ะ ขอหน้าเมื่อกี้นิดนึงค่ะ หน้าแบบค่ะเราตอบตกลงการยื่นแบบสำหรับแบบชำระถูกไหมคะเลือกตกลงและยืนยันการยื่นแบบนะคะแต่สำหรับกรณีที่ขอคืนเงินภาษีนะคะก็เหมือนกันกับแบบกระดาษจะต้องเป็นไงคะปกติต้องลงลายมือชื่อทั้งส่วนจอจานและก็ส่วนฉอชิงถูกไหมคะที่จะต้องในการขอคืนเงินเป็นเครดิตภาษีหรือขอคืนเงินเงินสดถูกไหมคะขอคืนเงินสดต้องเซ็นทั้งสองจุดแต่สำหรับการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนั้นเพียงแต่เราไประบุในส่วนจอจานว่าขอคืนเป็นเงินสดหรือคืนผ่านธนาคารหรือชำระหรือขอใช้ในเดือนถัดไปให้เราเพียงระบุนะคะแล้วก็ตอบคำนวณการภาษีหรือยืนยันการยื่นแบบนั้นสำหรับการขอคืนเงินนะคะก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องไปเซ็นชื่อบางคนว่าเรายื่นผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วขอคืนเงินให้ลงชื่อยังไงเขาว่างี้ค่ะบอกไม่ต้องเลยค่ะเพียงแต่ให้ระบุไปเท่านั้นเองค่ะว่าเราขอคืนเป็นเงินสดหรือผ่านธนาคารหรือเครดิตภาษีนะคะระบุแค่นี้เองไม่ต้องลงลายมือชื่อแล้วก็ตอบตกลงการยื่นแบบนะคะก็โอเคเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการยื่นแบบแต่ถ้าหากเป็นภาษีชำระต้องเป็นไงคะเลือกช่องทางการชำระเงินก่อนนะคะเหมือนตามที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าหากกรณีที่เรามีหลาย ประเภทแบบอย่างเช่นแบบภาษีให้จ่ายใช่ไหมคะพอเลือกช่องทางการชำระเงินปุ๊บให้มาเลือกที่รวมรายการนั่นเองนะคะมันมีเมนูอยู่นะคะให้เลือกรวมรายการตรงจุดนี้เองที่พี่บอกว่าถ้าหากกรณีที่เราต้องการประหยัดเงินในการที่จะชำระค่าธรรมเนียมเราก็เวลาชำระเงินให้เลือกรวมรายการนะคะเพราะว่า แบบหลายๆแบบในภายในวันที่7เนี่ยก็รวมเป็นรายการเดียวเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายตรงค่าธรรมเนียมตรงจุดนั้นนะคะ ค่ะแต่เราก็อย่าลืมนะคะพิมพ์แบบนางเอกอยู่ข้างล่างค่ะที่พี่บอกว่าถ้าเราไม่เลือกพิมพ์แบบขณะนี้เราชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วออกจากระบบหมดแล้วณวันนี้พอไปต้นเดือนปุ๊บต้องการจะเก็บรวบรวมแบบไว้เป็นหลักฐานสำเนาแบบไว้หาไม่เจอคราวนี้แล้วค่ะเราก็จะต้องไปที่เป็นไงคะอีเมล epadmin@rd.go.th ขอคัดแบบย้อนหลังนะคะแต่ขณะนี้ณขณะที่ยื่นเราเป็นไง เลือกพิมพ์แบบไว้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเลือกช่องทางการชำระเงินนะคะ เลือกช่องทางการชำระเงินนะคะเนี่ยเราก็เลือกไปเลยค่ะเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่า e-payment ตามที่เราสะดวกนะคะ ค่ะสมมติเลือกเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะเลือกเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ จะออกมาเป็นลักษณะนี้ก็คือแบบใบ pay in slip นะคะจริงๆแล้วจะมีส่วนข้างล่างบังเอิญว่านี้มันเป็นตัวของเดิมอยู่นะคะเป็นตัวบาร์โค้ดข้างล่างแล้วก็มีข้อความในการที่จะเราสามารถไปชำระเงินเคาน์เตอร์ธนาคารได้ประกอบด้วยเลขผู้เสียภาษีชื่อนะคะรหัสการควบคุมยอดเงินภาษีที่ชำระและข้างล่างจะเป็นตัวบาร์โค้ดนะคะ เพราะฉะนั้นธนาคารในการรับชำระเงินเนี่ยเขาสามารถกรอกข้อมูลได้ตาม รหัสการควบคุมเงินและเลขผู้เสียภาษีตรงจุดนั้นและจำนวนเงินหรือเขาจะใช้เลเซอร์ยิงที่บาร์โค้ดก็ได้นะคะในการรับชำระเงินของเรานะคะเมื่อหลังจากการเรายื่นแบบและชำระเงินเสร็จสิ้นแล้ว2วันทำการยังไงคะสามารถเข้าสู่ระบบและ เป็นไงคะพิมพ์ใบเสร็จรับเงินได้นะคะ อันนี้การตรวจสอบระบบเมื่อกี้ตามที่ว่าเรายื่นไปแล้วเราตรวจสอบขั้นตอนการยื่นแบบเป็นไงคะ เข้าสู่ระบบการตรวจสอบผลการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตนะใส่หมายเลขผู้ใช้รหัสผ่านนะคะ ค่ะแล้วก็เราก็มาเลือกประเภทแบบว่าเลือกแบบภงด1353พพ30นะคะตรงหมายเลขอ้างอิงข้างบนถ้าเราจำไม่ได้เราก็ไม่ต้องระบุให้มาระบุที่เดือนกับปีพศดีกว่าเพราะเราจำง่ายกว่าถูกไหมคะบางทีหมายเลขอ้างอิงตั้งหลายแบบเนี่ยเมื่อตั้งบัตรประชาชนเรา13หลักบางคนเป็นไงคะยังจำไม่ได้เลยจะไม่จำหมายเลขอ้างอิงได้อย่างไรนะคะเรามาจำเดือนปีพศดีกว่าเราก็เลยต้องเลือกเดือนหรือปีภาษีนะคะแล้วก็ระบุนะคะประเภทแบบที่เราต้องการพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะเราก็ต้องการตรวจสอบไม่ถูกต้องก็แสดงรายการระบบก็จะแสดงรายการออกมาว่าของเราตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนถ้าเราชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วเป็นไงคะระบบก็จะยื่นแบบสำเร็จหรือยื่นแบบที่ขอคืนเป็นเงินสดหรือเครดิตภาษีสำหรับภพ30ก็จะโชว์ว่ายื่นแบบสำเร็จแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยยื่นแบบแล้วแต่ยังไม่ชำระเงินนะคะระบบก็จะบอกว่าเป็นไงคะ ยังไม่ได้รับการชำระเงินที่ถูกต้องนะคะ เพียงนี้เราก็จะต้องเป็นไงคะไป ชำระเงินภาษีให้ถูกต้องด้วย อันนี้ก็คือเป็นระบบของการตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบผลการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้ประกอบการหรือสำหรับการยื่นแบบรายเดือนนะคะ แบบประจำเดือนนั่นเองนะคะ ค่ะ อ้าวชำระเงินเสร็จสิ้นแล้ว 2 วันทำการกลับเข้าสู่ระบบใหม่อีกทีนึงไหมคะพิมพ์ใบเสร็จรับเงินไว้เป็นหลักฐานประกอบการเข้าสู่ระบบยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตไปที่ไหนคะเมนูไหนคะเมื่อกี้ เมนูที่3ตบมือหน่อยนะคะ <laughs> เมนูที่3ไปที่บริการสมาชิก แล้วก็ไปที่พิมพ์แบบเพื่อจะพิมพ์ใบเสร็จรับเงินนะคะ เมื่อเลือกใบพิมพ์ใบเสร็จรับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นไงคะใส่หมายเลขผู้ใช้รหัสผ่าน อ๋อโทษที <laughs> ค่ะใส่หมายเลขผู้ใช้รหัสผ่านนะคะแล้วก็ระบบก็จะแสดงเป็น ว่าเป็นเราต้องการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินของแบบประเภทใดใส่เดือนปีพศเช่นเดียวกันกับการตรวจสอบผลการยื่นแบบแล้วก็เลือกแสดงรายการนะคะ แล้วก็ระบบก็จะแจ้งว่าเนี่ยเลขที่ใบเสร็จของฉบับนี้ของแบบประเภทนี้ใช่ไหมคะว่าเลขที่ใบเสร็จอะไรหมายเลขอ้างอิงการยื่นแบบและชำระเงินภาษีเมื่อวันที่เท่าไหร่และจำนวนเงินเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เราก็เลือกไปที่เลขที่ใบเสร็จเลยพิมพ์ใบเสร็จรับเงินออกมานะคะตรงนี้เป็นใบเสร็จรับเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะตามพระราชบัญญัติอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็เป็นไงคะแบบเราก็มีแล้วใบเสร็จรับเงินก็มีแล้วคราวนี้เป็นไงคะครบถ้วนแล้วสำหรับการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตมันฟังจากการบรรยายอาจจะมันช้าเหลือเกินแต่เวลาเราปฏิบัติจริงๆไหมคะแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวนะคะว่าเราทำทุกขั้นตอนครบถ้วนไปอย่างนี้ค่ะและก็ยังมีเวลาเหลือในการที่เราจะสามารถเป็นไงคะไปทำธุระอย่างอื่นได้อีกมากมายล่าสุดนะคะเมื่อ